สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวโค้กโบราณของญี่ปุ่นทรงอ้วนครับผม เป็นอย่างนี้ครับผมนี่เห็นไหม นี่ อันนี้คือฝาข้างบนครับผมนี่ฝาข้างบน ตัวขวดก็เป็นอลูมิเนียมเป็นทรงอ้วนครับผม ของญี่ปุ่นแบบโบราณนี่ เนี่ยภาษาญี่ปุ่นหมดเลย อันนี้ทั้งหายากแล้วก็แพงด้วยครับผมเนี่ย อันนี้หาแพงขวดหนึ่งนี่เป็นร้อยครับผมเนี่ย ทั้งแบบว่าโบราณแล้วก็ขวดหนึ่งก็แพงด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ